เดินมาที่ริมแม่น้ำ Saskatchewan Sound นะคะ แล้วก็มาเจอหอยแม่น้ำค่ะ ตัวโตมากเลย ไม่เคยเห็นหอยแม่น้ำที่เหมือนเออหอยที่อยู่ในทะเลนะคะ ตัวใหญ่มาก แต่เขาบอกว่ามันไม่อร่อยค่ะ มันมันรสชาติไม่อร่อย ก็เลยไม่ได้ลองชิมดูค่ะ เราอยู่กันที่ Medicine Hat นะคะ มาเดินชมแม่น้ำ แล้วก็มาเที่ยวที่เมือง Saskatchewan กันค่ะ เเป็นเมืองที่อยู่ทางทิศตะวันออกของอัลเบอร์ตาค่ะ ในระหว่างทางก็ได้ขับผ่านมาที่มูสจอนะคะ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ในจังหวัด Saskatchewan Canada ค่ะ ชมวิวรอบๆด้วยกันค่ะ